สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Blue Shark จากที่ผมได้หายไปนาน วันนี้ผมก็กลับมาพร้อมกับ promotion พิเศษนะครับ คอร์สเป็นคอร์สท่าไม้ตายที่ผมชอบใช้ประจำนะครับ เป็นเทคนิคที่ผมชอบใช้เทรดเป็นการส่วนตัวนะครับ ซึ่งการเทรดก็จะเป็นลักษณะประมาณอย่างเงี้ยครับ Risk Reward ที่มันโอเคหน่อยนะครับ ซึ่งมันก็ต้องไป backtest ไปฝึกฝนหลังเทรดนะครับ แต่ว่าราคาค่อนข้างย่อมเยาเลยครั้งนี้มากับราคาพิเศษ ท่านละ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เราจะเทรด ผมจะบอกหมดนะครับ ว่าทำไมผมเข้าจุดนี้ ผมออกจุดนี้ เส้นประที่ขีดเนี่ยครับ มันคืออะไร มันสำคัญยังไงนะครับ แล้วก็การ confirm ราคานะครับ ก่อนที่เข้าเทรด เพื่อนๆท่านใดสนใจก็สามารถ inbox มาได้นะครับ สมมติอย่างคู่นี้นะครับ ถ้าใช้วิธีแบบที่ผมชอบเทรด แบบ setup แบบเมื่อกี้ครับ มันจะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเมื่อกี้รู้สึกอ๋อ เอช วัน โอเค ตรงนี้ครับ เราต้องดู multi time frame หน่อย แต่ว่าไม่ได้ยากขนาดนั้นครับ ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ ก็จุดแรกที่เข้านะครับ คือเข้าที่จุดประมาณนี้ครับ ซึ่งผมจะบอกละเอียดในคอร์สของผมนะครับ ถ้าใครสนใจ แล้วก็จุดที่สองนี้ครับ ถ้าใครเข้าไม่ทันอยากจะคือหลุดสองจุดไปแล้ว ไม่ทันก็แล้วราคามันยังไม่ได้ถึงเป้าของเรา เราก็เข้าตรงนี้ได้ทีหนึ่ง setup ครับ ซึ่งเราไม่ได้อยู่ดีๆว่าจะมาทำแบบนี้ได้เลยนะครับ เราต้องรู้ direction รู้ทิศทางของมัน รู้ว่า time frame แต่ละ time frame ครับ เขาทำลักษณะเรียบเรียงกันยังไงนะครับ ให้มันสอดคล้องกับจังหวะที่เราจะเข้า และก็ที่สำคัญมากๆ คือการ confirm order ในการเข้าครับว่าตลาดจะไปทิศทางนั้นๆ ทิศทางเดียวกับที่เราต้องการนะครับ เทรดได้ทุกคู่ครับ หรือว่าจะเป็นทองเป็นอะไรก็ได้นะครับ เทรดได้หลายๆ time frame ทุก time frame ไม่ว่าอยากจะเทรดยาวเทรดสั้น สามารถนำไปปรับปรุงแล้วก็เทรดได้ครับ บางครั้งผมเทรดใน time frame วินาทีนะครับ ที่ใช้เข้านะครับ ซึ่งบางคนก็ไม่มีตัว Trading View ที่เป็นวินาทีก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าใครเรียนในคอร์สกับผมอะครับ ผมจะบอกวิธีนะครับ ดู time frame วินาทีให้ <coughs> แบบที่ไม่ต้องใช้ Trading View ครับ ก็คือแบบไม่ต้องไปเสียเงินซื้อ มันมีตัวฟรีอยู่ครับผม ผมจะแนะนำให้แล้วก็หรือถ้าใครอยากเทรดยาวก็ก็แล้วแต่สะดวกครับนี่ครับ เทรดได้หมด สินทรัพย์อื่นก็เทรดได้ บิตคอยน์ ทองอะไรพวกนี้นะครับ ได้หมด จะลองลบดูถ้าบิตคอยน์ก็นี่นะครับจุดเข้าก็ครับ อันนี้คือ liquidity ที่ตีนะครับ อันนี้ดูอาจจะงงๆ แต่เดี๋ยวใครสนใจคอร์สเดี๋ยวผมจะบอกนะครับผมนี่ครับ ประมาณนี้ อี พี แรกเอาเท่านี้นะครับ แต่ว่าบางคนจะงงตรงนี้ครับ ว่าทำไมเรา <coughs> ถึงรอ มารอจุดนี้ได้พอดีแล้วก็รอลงนะครับ บางคนก็งงว่าทำไมไม่เอาจุดตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้มันคือการ confirm ราคาครับ แล้วมันไม่ใช่ดูแค่นี้ครับ มันมี มันมีเรื่องอื่นให้ดูด้วย ซึ่งในคอร์สเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ ใครสนใจสามารถทักมาได้นะครับ ผมรับจองที่นั่งนะครับ ตั้งแต่วันนี้นะครับ จนถึงวันที่ เจ็ด เมษายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ ก็คือผมเปิดรับสมัคร ให้สมัครเรียนนะครับ แค่วันเดียวเท่านั้น แล้วก็รับจำนวนจำกัดนิดนึงด้วยครับ ซึ่งใครสนใจก็สามารถทักมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายอย่างดีเยี่ยม และสามารถนำไปค่อยๆ back test แล้วก็ลองเทรดกับ demo แล้วพอคุณมั่นใจเนี่ย ก็สามารถเทรดได้อย่างแน่นอนครับผม โอเคครับ วันนี้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ